สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับสาวโรงงานจ้า จ้ามื้อนี้สาวโรงงานสิมาซุปบักมี่ใส่ปลาดุกสู่พี่น้องกินเนาะค่ะ วัตถุดิบของสาวโรงงานเนาะค่ะ ก็สิมีปลาดุกต้มป่นค่ะ สาวโรงงานใส่ตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานก็สิไปแกะเอาแต่เนื้อค่ะพี่น้อง แล้วก็บักมี่ค่ะ บักมี่อ่อนเนาะค่ะ เอาไปต้มให้มันสุกค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำต้มป่นค่ะ ที่ต้มออกมาจากต้มปลาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็สิมีผักค่ะ เป็นต้นหอม ผักซี่ อ่า ผักซี่ใบเลื่อยเนาะค่ะพี่น้อง หอมเปรย์ แล้วก็ อันนี้ใบ อิหยังก่อพี่น้อง ใบสะระแหน่เนาะค่ะ สาวโรงงานก็ลืมคือกันเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อมันก็สับสนค่ะ ค่ะ เครื่องปรุงเนาะค่ะ สาวโรงงานก็สิมี ข้าวคั่วค่ะ ปลาแดก ผงชูรส พริกป่นค่ะ แล้วก็น้ำปลาเนาะค่ะ ค่ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยเนาะค่ะ ค่ะ อันดับแรกเนาะค่ะ สาวโรงงานก็สิใส่เนื้อปลาดุกเนาะค่ะ แกะก้างออกแล้วค่ะ ใส่ลงไปตำก่อนเนาะค่ะ ตำให้มันแหลกค่ะ ไผบ่มักปลาดุกก็สามารถเอาปลาทูเนาะค่ะ มาใส่ได้ค่ะ ใส่แทนปลาดุกเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานก็สิใส่พริกป่นลงไปค่ะ ตำพริกป่นให้มันเข้ากันกับเนื้อปลาค่ะ ค่ะ กับสาวโรงงานก็สิใส่บักมี่ลงไปเลยเนาะค่ะ บักมี่เอาใจกลางมันออกเนาะค่ะพี่น้อง เอาแต่ขอบมันค่ะ ค่ะเดี๋ยวสาวโรงงานก็สิตำบักมี่ให้มันเข้ากันกับเนื้อปลาเนาะค่ะ ตำให้มันละเอียดเลยค่ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ซุปบักมี่ ค่ะสาวโรงงานสิเอาละเอียดประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานก็สิปรุงเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ ไผบ่มีข้าวคั่วใส่งาได้เนาะค่ะ งาคั่วค่ะ ใส่ผงชูรสเนาะค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ สาวโรงงานก็สิใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อยค่ะ บ่ใส่หลายเพราะว่าน้ำต้มป่นเฮาก็ต้มใส่ปลาแดกเนาะค่ะ เดี๋ยวมันสิเค็มค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานตำให้มันเข้าเครื่องเนาะค่ะ สาวโรงงานก็สิใส่น้ำต้มป่นลงไปเลยเนาะค่ะ ใส่ลงไปก่อนเนาะค่ะ ใส่ลงไปอีกค่ะพี่น้อง ไผมักเหลวก็ใส่หลายๆได้เนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง ขาดหยังเนาะค่ะ ขาดจางไปจักหน่อยค่ะ สาวโรงงานสิใส่น้ำปลาลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะ เข้ากันแล้วสาวโรงงานก็สิใส่ผักลงไปเลยค่ะ ต้นหอมผักชีเนาะค่ะ แล้วก็หอมเปรย์สะระแหน่เนาะค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ผักหลายๆนี่หอมค่ะพี่น้อง มันสิหอม แซ่บๆเนาะค่ะ นัวๆ เข้ากันดีค่ะพี่น้อง ตำผักให้มันเข้ากันเลยเนาะค่ะ ค่ะ แล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ซุปบักมี่ค่ะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานจะไปตักใส่จานสู่พี่น้องกินค่ะ ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง ค่ะเรียบร้อยค่ะ ซุปบักมี่ใส่ปลาดุกสาวโรงงานพาทำพาแซ่บค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ ใครอยากลองเฮ็ดเข้าไปเบิ่งช่องสาวโรงงานพาทำพาแซ่บได้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะกะจบส่ำนี้เนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโรงงานพาทำพาแซ่บในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ